เดอะ เพรสซิเดนท์ คอนโดนะครับ เลขที่ห้อง สองสามแปด นะฮะ อันนี้ระเบียงอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ประตูหน้าห้องจะเยอะห้องอื่นนิดนึงนะฮะ ไม่ได้ชนกันสักทีเดียว ในห้องนี้ก็จะมีแอร์สองตัวนะครับ ในห้องน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ เส้นนี้ เอ่อ ห้องนี้นะครับ ก็จะติดถนนกาญจนานะครับ ทิศก็เป็นทิศที่ไม่ร้อนนะครับ ทิศเหนือ ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ มีเตาไฟฟ้านะครับ มีไมโครเวฟให้ เป็นทิศวิวสระตรงนี้นะครับ ชั้น สิบสอง เอ นะครับ อ่า จะมองสระอาจจะก้มไปนิดนึง ตรงนี้เส้นถนนกาญจนานะครับ